สวัสดีครับ Klama tammai วันนี้ กลับมาที่คอนโดอีกครั้งหนึ่งนะฮะตามที่เคยบอกเอาไว้นะครับว่า เดี๋ยวจะเอา Figuarts Iron Man มาเช็คกันหน่อยดิเออเพราะว่าผมก็ซื้อไว้หลายตัวถึงจะไม่ได้ซื้อครบก็ตามนะฮะแต่ว่าซื้อไว้หลายตัวมากแล้วก็ เป็นอันรู้กันว่า Figuarts ก็มักจะมีปัญหาแตกหักร้าวซีดขึ้นเป็นเม็ดผดอะไรก็ตามแต่ที่พี่เขาจะมีปัญหาให้เราได้นะครับก็เดี๋ยวเอาลงมา เช็คมันซะทุกตัวเลยเออเดี๋ยวแกะดูกันทุกตัวเลยเดี๋ยวไปขนก่อน มา มา ตอนแรกก็เหมือนว่าจะเยอะนะเออเอาจริงๆมันก็ไม่เยอะนะเพราะว่ามันดันไปมีของคอมิเคปผสมด้วย หรือเปล่า สงสัยจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเออ ก็อ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องไล่ดูกันเลยขออนุญาตมาเลยมาดูตัวแรก Mark หนึ่งนะครับผม อ่ะ มาดูกันสิ ข้อต่อมันก็ไม่ใช่แบบอ่าปกติทั่วไปอะนะฮะ ข้อต่อมันจะเป็นคล้ายๆจะเรียกว่าไงเออคล้ายๆ Figma อยู่เหมือนกันนะมันจะเป็นแบบข้อกลมๆม้วนๆนะฮะซึ่งข้อ Figma เนี่ยมันก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะเออเดี๋ยวมาดูขากันบ้าง ป๊าบ โอ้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  ป๊าบ แข็งแกร่งอยู่นะเออแข็งแกร่งอยู่แข็งแกร่งขนาดนี้ก็คงไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวอะไรแหละ งอยังกึดการ์ดกึดการ์ดอยู่เลยมาดู เนี่ยเห็นไหมฮะข้อข้อต่อตรงเข่าเนี่ยเออเนี่ยมันเป็นระบบแบบเนี้ยที่บอกว่ามันจะคล้ายๆ Figma นะฮะ แล้วก็ Mark หนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบขยับอะไรได้มากมายอยู่แล้วนะฮะด้วยความที่มันเถื่อท้านะเนี่ยอันนี้ติดติดไอ้สายนี่งอยากนิดนึง เออโอ้ตามคาดโอเค Mark หนึ่งไม่มีปัญหาอะไรผ่าน มาต่อกันที่ตัวต่อไปก็คือ Mark สอง ปรุยโอ้โหเป็นไงเป็นไงอารุงอารามเชียวนะ ปืดปืดอ๋อแข็งแกร่งดีนะฮะแข็งแกร่งดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะเออโอ้ โอ้โอ้เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจไหนดูข้อข้อศอก อ่า ข้อศอกก็ดีอยู่นะฮะดีอยู่ ไม่หลวมไม่ง่อยอะไรนะ เออ โอ้โหดูหัวเข่าสิหัวเข่าปาด ปาด ปืด โอ้โห เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมก็ว่าได้นะตัวนี้อ่าโอเค โอเค Mark สองไม่มีปัญหา โอ้ยยังชื่นใจได้สองตัวนะฮะชื่นใจได้สองตัวนะ อ่ะ ไปต่อไปเลย ต่อไป Mark สามมาเข้าสู่ตระกูล Candy Tone กันแล้วนะจ๊ะเรามาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ปราด มาดูสีกันก็ยังรู้สึกว่าสีมันก็ยังเข้มๆอยู่นะเออ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะอ่า ช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะ Iron Man จะไม่ไม่ค่อยซีดนะผมกำลังคิดอยู่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมี Mister Color อันหนึ่งนะฮะที่จำไม่ได้ว่าชื่อสีแครนเบอรี่หรือเปล่านะฮะมันจะเป็นแบบสีเนี่ยคล้ายๆเลือดหมู metallic อย่างนี้เลยนะฮะกำๆอย่างนี้มาเลยนะตอนนั้นผมเอาไปทดลองพ่นซาซาบินะฮะ มันจะเหมือนกับสีที่เราทำ Mark หกออก Mark หกมันก็เลยไม่ซีดไงแต่ Mark หกมันกรอบเพราะนั้นเองก็ไม่รู้ว่าเขากลับไปใช้สีนั้นหรือเปล่านะฮะหลังๆก็เลยดูไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสีซีดเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่มาดู ข้อศอกโอเคอยู่ ขยับแน่นปึงปังอยู่โอ้โหแน่นแน่นจนน่ากลัวด้วย คือถ้าแบบว่างอแล้วได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่รู้สึกถึงความร้าวนะแบบเปี้ยป้าเปี้ยป้าอะไรขึ้นมานี่ก็อือหือใจแป้วนะแต่นี่ไม่มีนะฮะยังไม่มียังไม่มีนะ ขาก็ยังรู้สึกว่าเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะยังกางได้แบบปกติสุขดีนะ อ่ะมาดูนี่มาดูนี่มาเมื่อกี้มันไม่ได้ขยับไงเราเลยยังไม่รู้ทีนี้ถ้าเกิดขยับมันจะเป็นยังไง อ่ะ นะ ก็โออยู่นะ โออยู่นะไม่เป็นไรนะ อะจูจ้าจูจ้าจูจ้าอะจูจ้าจูจ้าอืมอืม อืม ข้างนี้มามา ปึ๊บ เอิบเอิบเอิบอ่าอ่างอได้ได้ปกตินะฮะโอ้แข็งแกร่งแข็งแกร่งแถมสีก็ไม่มีจุดไหนซีดด้วยนะครับโอเค Mark สามเก่งมากลูกอ่ะเข้ารอบต่อไป ต่อไปเป็น Mark สี่นะครับอ่าอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมาเป็นฐานอย่างนี้เพราะว่ามันมาในแพ็คกล่องไอ้นี่ Hall of Armor นะฮะก็เลยมาเป็นในแพ็คอย่างนี้นะจ๊ะอ่าอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูเลย ปรุง สีก็ยังดูซาบซ่าสดใสอยู่เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ได้รู้สึกถึงความไอ้นี่นะ ความซีดของมันนะ เนี่ย ไม่เห็นเลยนะฮะยังไม่เห็นซีดเลยนะส่วนใหญ่ที่ซีดมันจะเป็นจุดที่เป็นยาใช่ไหมอย่างแขนอย่างขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยไม่มีไม่มีเลยอะนะ อ่ะในเมื่อไม่มีความซีดก็สบายใจไปได้เปาะหนึ่งนะฮะเราก็มาดูระบบปฏิบัติการเขาบ้าง ปาด ปาดปาดโอเค งอได้แน่นดีเหมือนเดิม อืมงอได้แน่นดีเหมือนเดิม ปุกปักปุกปักอ่า มาดูขากันบ้างดูขากันบ้างปึ๊บ โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่า เอออ่าแข็งแกร่งดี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 ใช้ได้ใช้ได้เออเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจหน่อยนะอ่าปั๊บ ปั๊บ โอเคก็แน่นดีนะฮะไม่มีปัญหา อ่ะฮึอ่ะฮึเอิดอาดแอดอืม เยี่ยม โอเค Mark สี่รอดไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ ใจชื้นมาทั้งสี่ตัวรู้สึกดีจังเลยอะ มาตัวต่อไปเลยนะฮะกับ Mark ห้านะครับผม นี่ นี่ มองผ่านๆตอนนี้ก็ยังไม่เห็นความซีดอะไรนะ ยังไม่เห็นนะฮะว่ามันมีความซีดอะไรตรงไหนเกิดขึ้นนะ เออ ก็คิดว่าโอเคละมั้งถ้าอย่างนั้นน่ะ เออ สีเงินก็ยังสวยดีนะฮะ สีแดงก็ยังสวยดี มือมืออะไรเนี่ย มือก็ปกติอยู่นะฮะ โอ้ เออ เห็นอย่างนี้ก็สบายใจ มาดูระบบข้อต่อกันบ้างเออแข็งแข็งแข็ง แข็งแข็งแข็ง อ่า โอเค ป๊าบ ยังไม่มี ป๊าบ ยังไม่มีวี่แววความหลวมร้าวอะไรนะฮะ เออ ยังปกติอยู่นะ โอเค มาดูขากันบ้าง อึบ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 อืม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 ป๊าบ อืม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 ป๊าบ อ้าวอ้าวอ้าวกางได้ปกติกางได้ปกตินะ อ่ายกดูซิเอิร์ดอาร์ต เออ ก็ยังแน่นอยู่นะฮะ อ่า ขาก็ไม่มีอะไรทีนี้เช็คเข่ากันต่อ ตัวนี้เดาว่าเข่าไม่น่ามีอะไรนะ เพราะไม่ไม่เคยมีปัญหาเลยนะกับอีก อ่า ระบบข้อต่อเข่าแบบนี้นะฮะ โอเค โอเค โอ้ ชื่นใจ ชื่นใจ ลูกรักไม่เป็นอะไร <laughs> เออ อย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย อ่ะ ไปที่ตัวต่อไปกันเลย ต่อไปเป็น Mark หกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Mark หกตัวที่สองนะฮะ เป็นรุ่นใหม่นะ เพราะว่าไอ้รุ่นแรกเนี่ยที่ผมชอบเรียกมันว่าไอ้แกล็บเนี่ยนะฮะ ก็คือไอ้แกล็บมันตาย <laughs> ครับผม มันมันกรอบไปแล้วนะฮะ เราก็เลยแบบเออรุ่นใหม่เขาน่าจะแก้ไขให้มันเข้ากับอ่าเซต Iron Man ที่มันออกมาณปัจจุบันนะฮะ ผมก็เลยอ่ะเปลี่ยนตัวนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะ มาดูกันว่ามีปัญหาไหมนะ นี่ สีสันก็ยังดูปกติ ดีอยู่นะ เออ ใช่ ปกติดีอยู่ก็ดูไม่ซีดนะฮะ มือมืออะไรก็ไม่ซีดนะครับ ที่แถมมาอะไรมันก็ปกติหมดนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่จุดขยับกันบ้างนะจ๊ะ ก็ป๊าบ โอเค งอได้นะฮะ อาร์ตไออันนี้ อันนี้ อันนี้ขยับ ขยับง่ายนี่คืออะไรอะ ขยับค่อนข้างง่ายเลยแหละ เออ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นหลวมนะฮะ อึ๊บ อืม อึ๊บ อืม เนี่ย เออ ขยับง่ายไปหน่อย แต่ก็ไม่หลวมนะ เออ ถ้าไม่หลวมก็ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง อืม ตัวแรกเนี่ย ข้อต่อเนี่ย เขาจะใช้เป็นสีของเนื้อพลาสติกเลยนะฮะ แต่ว่าพอมาเป็น รุ่นสองเนี่ย เขาทำสีมาเลยนะ เออ มันเป็นสีทองมาเลยอะ ทีนี้มาดูขากันบ้าง ป๊าบ ก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะฮะ อ่า เป็นอันรู้กันนะ ถ้าใครที่มีม้าหกตัวแรกนะฮะ ยกแล้วลู่ รู้ไว้ว่าล้าวนะครับผม แต่นี้ไม่ลู่นะ เนี่ย เออ เนี่ย แข็งแกร่งดีนะฮะ ยังกางได้ดีอยู่นะ เออ โชเดก็น่าจะเปลี่ยนพลาสติกใหม่นะครับผม เออ อย่างงี้ดิเนี่ยเนี่ยทำมาใหม่แล้วก็เออแก้ไขอะไรที่มันแบบเก่าๆที่มันไม่ดีนะอ่าและรุ่นเก่าเนี่ยเข่าก็จะแตกหักกันไปหลายคนด้วยนะฮะมาดูดิ ว่าเป็นไงอืม ระบบเข่าเนี่ยมันก็ดูเหมือนเดิมเลยนะอืมเหมือนเดิมมากๆแต่ก็แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งดีโอเคมาหกตัวนี้ก็รอดไปอีกตัวหนึ่งนะฮะถึงแม้ว่าข้อศอกขวาจะเนี่ยขยับง่ายไปหน่อยแต่ก็ยังไม่หลวมโอเคผ่าน ต่อไปก็เป็น Mark เจ็ดนะฮะมาเป็นกล่องอย่างนี้อีกแล้วซึ่งแน่นอนครับไอ้กล่องอย่างนี้ก็คือมันมาพร้อมกับฮอของเขาอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูเลย ปริงโอ้โห สี ปกติเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเอาพุงลงก่อนเดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมพุงมันเปิดอย่างนี้ อ่ะโอเคพุงลงยังอ่ะพุงลงแล้ว อ่ามาดูมามามารอบๆเลยรอบๆเลยรอบๆเลย รอบๆเลยเช็คดีๆเช็คดีๆเช็คดีๆโอเค ไม่มีสีซีดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ อ่ะสีผ่านว่า มาเนี่ยเจ็ดตัวในสีผ่านทุกตัวเลยนะฮะไม่มีตัวไหนซีดเลยนะปลอดภัยหมดเลยมาดูระบบกันดีกว่า แข็งเว้ยแข็งแข็งแข็ง อือหือเดี๋ยวนะ อืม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 พอขยับได้ปุ๊บขยับง่ายเลยน่าห่วงชิบหายเลยไอ้พวกเนี้ยเด็ดจ้ะ อีกกระจับปะจับปะอาจจะเปิดดูเปิดดูอ๋อโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วขยับได้แล้วโอ้โห อ่ะมาดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ เออเหอเออเหอเออเหอคือด้วยความที่ซื้อมาเนี่ยแทบจะไม่ได้อืมไม่ได้อะไรกับเขาเท่าไหร่เลยนะฮะ อ๋อตอนเอามาตั้งโชว์ในตู้อ่ะก็ยืนเฉยๆเหมือนกันนะฮะไม่ได้เอามาจับเล่นอะไรเลยก็เลยแบบแข็งมากโอ้ แข็งจนน่าห่วง อืมที่น่าห่วงอีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยทำไมพุงมันชอบเปิดล่ะมันไม่ควรจะเปิดสิเออมันควรประกบสุดอย่างนี้สิเออโอเคอ่ะทีนี้มาดูขากันบ้าง ดูขากันบ้าง ขา โอ้ยโอ้ยนี่นะสำหรับใครที่เอ่อไม่ได้เคยแกะเอามาเล่นเลยมันจะน่าห่วงตรงนี้นะฮะเพราะว่าด้วยความที่มันแน่นเนี่ย พอมันแน่นมากๆนะฮะเวลาผ่านไปนานๆพลาสติกมันจะกรอบถูกไหมพอพลาสติกมันกรอบมันเสื่อมเนี่ย ไอ้ความแน่นนี่แหละจะเป็นตัวฆ่ามันนะฮะเพราะว่า พอแรงที่เราต้องฝืนเอามันออกมาอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะทำให้มันแบบลั่นเปี้ยปละแล้วก็ร้าวได้นะฮะ อ่ะจุกจุกจุกโอเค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 ขยับได้แล้วขยับได้แล้วอืมแน่นขนาดนี้นี่ก็อือหืออือหือ คือตอน ตอนแรกอ่ะมันคงไม่ได้แตกหักในกล่องหรอกมันจะแตกหักเพราะมือกูนี่แหละ อ่ะโอเคนี่นะฮะแน่นเอียดแน่นเอียดใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อืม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  อืมอืมเอ้าสี่ได้เนาะอ้อหนออ้อหนออ้อหนอโอเคแน่นเอียดมากเลยอ่ะคนแน่นเลยมาดูเข่ากัน จุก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 เดี๋ยว คอบนไม่งอเว้ยคอโอ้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 เสียงโคตรน่ากลัวเลย โอเค อ่า งอได้อยู่ ก็ยังฝืนฝืดแน่นๆอยู่นะ เออ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอ้โห เป็นไง อือหือ เป็นไงเสียง อือหือ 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 เป็นไงเสียง เอ้ย เออ เล่นแล้วก็ลุ้นชิบหายเลย ทำไมกูต้องลุ้นขนาดนี้ด้วยวะเนี่ย โอเคนะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่หลวมนะ เนี่ย ไม่หลวมนะ เออ ยังแน่นดีอยู่นะฮะ อ่า โอเค ผ่านไปด้วยใจระทึกอีกหนึ่งตัว อ่า แต่ถามว่า Mark เจ็ดหมดเลยไหม ไม่หรอก <laughs> มีอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ Mark เจ็ดอีกตัวหนึ่งมันเป็นเวอร์ชัน Avenger Assemble นะฮะ ก็คือ อ่า เวอร์ชันของ Avenger ภาคหนึ่งนะครับ มันต่างกันยังไง เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ อ่า ถามว่าต่างกันยังไงล่ะ ต่างกันที่สีนะครับ ต่างกันที่สีเลย เราจะสังเกตว่าตัวเนี้ยสีมันออกจะด้านๆมากกว่านะฮะ มันจะเป็นแดงด้านๆมากกว่า แล้วก็เฉดเนี่ยมันก็จะสว่างมากกว่าด้วยนะฮะ สีทองสีทองอะไรพวกเนี้ยมันจะสว่างมากกว่าหมดเลยนะ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือมันจะมีคราบ damage damage เล็กๆน้อยๆมาให้อันเนี้ยอย่างตรงหัวไหล่เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมมีคราบ damage มีรอยถลงถลอกมาเห็นนะ อ่า นี่มีคราบเปื้อนสนิมนะฮะ เปื้อนสนิมเปื้อนคราบน้ำมันนั่นโน่นนี่นะฮะ เดี๋ยวจะเอาอีกตัวมาเทียบให้ดู นี่คือรุ่นปกติ อ่า ที่แถมมากระฮอนะครับผม และนี้ก็เป็นรุ่น Avenger Assemble นะฮะ เห็นไหมฮะ สีทองมันจะต่างกันเนี่ย ของ Avenger Assemble มันจะสว่างกว่านะ สีแดง สีทองนะ ต่างกันเลยเนี่ย สีทองตัวธรรมดาจะเหลืองกว่านะฮะ ต่างกันเท่านั้นแหละ ของแถมในกรงในกล่องอะไรก็แถมมาให้เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผม ดีไซน์ก็คือเหมือนกับเอาไอ้รุ่นนี้แหละ เอามา repaint ใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลย ตัวนี้นี่รู้สึกว่าเนี่ยบันเดาหลวมไปนิดนึงนะฮะ ไม่ได้ที่ขานะ แต่ว่ามันเป็นที่เอวอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าว่ายังไงนะ อยู่ในกล่องนานหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยหยิบขึ้นมาปุ๊บก็ห้อยเลย ใครเป็นบ้าง เนี่ย เนี่ยหยิบหยิบขึ้นมาเนี่ยห้อยเลยเนี่ย เนี่ย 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 เนี่ยดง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 โห สุดยอดจริงเลยโทนี่ <laughs> มา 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 มาดูแขนกัน อืด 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 อ่ะปื๊ด โอเค อ่า งอได้ปกติดีนะ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหานะฮะ อ่า เมื่อกี้ก็หมุนหมุนดูแล้วนะ มันก็ไม่มีความซีดอะไรตรงไหนเลยนะฮะ อืม แข็งมากเลยโคตรแข็งเลย อือหือ อือหือโอ้โหคืนยากด้วย คืนยากด้วย อืม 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 อือหือ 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 อ่ะ โอเค โอเค อืม น่าห่วงแค่ตรงเนี้ยทำขามันหนักหรือไง ทำไมตัวอื่นมันไม่ มันไม่ดึกดักอย่างนี้วะ ทำไมมันเป็นเฉพาะตัวนี้วะ มา อึดเฉอะชัวชาชาชา ขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ นี่ นี่แข็งแกร่งดีอยู่ แข็งแกร่งดีอยู่นะ อ่า ยกฟ้าบโอเค ขยับได้ปกติดีจ้ะ ดีจ้ะ เออโอเค มาดูเข่ากัน เออ อันนี้เข่าขยับได้ง่ายกว่า ตัวเมื่อกี้นะฮะ อืม ข้างหนึ่ง โอเค อ่า อ่ะ เนี่ยนะฮะสีสันปกติสวยสดงดงามมากแอบรู้สึกด้วยนะ <laughs> ว่าว่าเออจริงๆแล้วแบบเนี่ยทำออกมาเป็นสีอย่างนี้ก็สวยดีนะฮะเออมันดูมันมันแดงกว่านะมันไม่ได้เข้มมากมันออกแดงๆกว่าแล้วก็ เออบางทีสีเนี่ยเนี่ยออกกึ่งเงากึ่งด้านอย่างเงี้ย มันก็เออมันก็สวยดีเหมือนกันนะเออเข้าท่าเข้าท่าด้วยความที่พอมันกึ่งเงากึ่งด้านใช่ไหมฮะแล้วไอ้สีทองอ่ะมันวาวๆอย่างเงี้ยมันก็แบบนะ มันไม่ได้แข่งกันอ่ะเออมันมีจุดแบบจุดเน้นจุด drop อะไรอย่างเงี้ยเออสวยสวยรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่า